ถ้ามีไขมันในเลือดสูงค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องกำจัด LDL ออกไปหรือไขมันตัวไม่ดีค่ะ ด้วยการรับประทานอาหารกลุ่มที่มีไขมันดี เช่น ปลา เนื้อปลาที่มีโอเมก้า 3 นะ มีไขมันดี อะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็งค่ะ ทานผักให้มากขึ้น นอนให้พอ เพราะการนอนจะเป็นการดึงเอาไขมันในร่างกายของเราไปใช้ค่ะ 6-8 ชั่วโมง อันนี้อย่าน้อยกว่านี้ค่ะ ออกกำลังกายบ้าง ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวค่ะ ให้เส้นเลือดของเรานั้นมันมีการขยายตัว ทำให้ไขมันไม่ไปเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด หลอดเลือดไม่เสี่ยงตีบ ไม่เสี่ยงแตก ไม่เสี่ยงตันนะคะ แล้วก็ถ้ามียาประจำตัวประจำโรค ก็สามารถทานควบคู่กันไปได้เลย คนที่มีความดันสูงต้องคุมเรื่องของความดันให้ดี อย่าให้ความดันโลหิตสูง เพราะจะทำให้เส้นเลือดในสมองตีบแตกและตันได้ค่ะ พวกวิตามินต่างๆ ที่จะเข้าไปเสริมในเรื่องของการดูแลเพิ่มปริมาณของ HDL เนี่ยก็มีหลายตัวนะคะ เช่นโอเมก้า 3 เลซิตินนะคะ ต่างๆ พวกนี้เราก็สามารถรับประทานได้ค่ะ แต่อย่าลืมเรื่องของแอลกอฮอล์กับบุหรี่เนาะ อาหารหวาน อาหารมัน อาหารทอด อาหารปิ้ง อาหารย่าง ต้องคุมให้ดีค่ะ รักษาสุขภาพไปด้วยกันนะคะ